สวัสดียามเช้าบ้านหนองมะนาครับผม เอฟ ซี เดี๋ยวเราจะไปดูเส้นทางเดินป่าศึกษาธรรมชาติเมื่อวานเราไปสำรวจมานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูครับผมว่า จะโหดหรือไม่โหดธรรมชาติสุดยอดครับผมครับ ระหว่างเดินทางศึกษาธรรมชาติมา เราก็จะเห็นเครือยาต่างๆนะฮะ เอฟ ซี พวกม้ากระทืบโลงนี่ เอฟ ซี นี่เครือยาม้ากระทืบโลงครับนี่ม้ากระทืบโลงครับ นี่ครับเอิญม้ากระทืบโลงสรรพคุณก็แล้วแต่ความเชื่อนะฮะ เดี๋ยวพาดูเครือเขาไฟนี่เครือเขาไฟ เอฟ ซี โอ้ ใครมือบอลมาถักซะแล้ว <laughs> นี่โอ้ตาย มากระทืบโลงที่นี่ดงหนองมะนานี่จะเป็นดงป่าเบญจพรรณพวกเครือยาเยอะนะ เอฟ ซี ระหว่างเดินทางศึกษาธรรมชาติก็จะผ่านพวกดงยาต่างๆนี่นางนางพญาเท้าเอวนะ นี่ฮะนี่ก็เครือยาฮะถ้าคนรู้ ครับผมนี่อาทิตย์มากระทืบโลงอาทิตย์เครือใหญ่อ่ะโอ้ นี่ดูเครือใหญ่เท่าแขนที่นี่ อันนี้มากระทืบโลงครับซีนี่ฮะนี่ฮะ นี่นะ มากระทืบโลงเครือใหญ่ครับผมโอ้โหธรรมชาติสมบูรณ์จริงๆฮะยอด มากระทืบโลงครับ นี่เราก็ตั้งตั้งต้นตั้งแต่ตีลำน้ำเข็กแก่งมาจันขึ้นมาเราก็จะมาลงที่แก่งสอง จุดผีเสื้อเนี่ยครับผมเพิ่งเดินทางมาก็หลายกิโลนะ เอฟ ซี เราสำรวจเส้นทางครับผม นี่ฮะ เอฟ ซี บรรยากาศที่เรามาเราก็จะมาเดินมาอย่างนี้นะสำรวจเส้นทางอันนี้นี่ก็เครือม้ากระทืบโลงครับผมนี่ฮะเนี่ยที่นี่จะเป็นเครือยาเยอะนะ เอฟ ซี เครือม้ากระทืบโลงครับแล้วแต่ความเชื่อที่ใครจะเชื่อว่ากินแก้ปวดนู่นนี่ นะฮะเขาก็เอาไปต้มกินอ่าจะเป็นพวก อ่าใส่น้ำต้มน้ำร้อน นี่ เอฟ ซี บรรยากาศที่นี่ฮะ
หายอดมันนะ
เส้นทางเดินศึกษาป่าธรรมชาติ
ไม้
สวยครับผมเป็นหลุมกวาง เอฟ ซี ด่านกวาง เอฟ ซี ดูทากนะฮะทากประมาณโอ้โห เอฟ ซี เห็นทากไหม อย่าลงไปนะฮะนี่พวกเก้งกวางจะมานอนแล้วก็จะมีทากทากตองฮะโอ้มันมาแล้ว เอฟ ซี สวยกันฮะ
มาแล้วครับ
ทากครับผมทากเครือมากระทืบลงนะ เอฟ ซี
เออนั่นแหละเดียวกันนั่นแหละ
ครับ อืมเป็นนะพวก
ใช่ใช่ตัดยาวมาเลย
ยาเยอะนะฮะ ก็จะเริ่มลง เอฟ ซี เราก็จะลัดเลาะมาลงมาเรื่อยฮะเริ่มลงดิ่งลงครับผมลงเขกครับตอนนี้ฮะจะเลาะข้างเขกไปต่อนะเส้นทางที่ออกแก่งสองนะเราก็จะเห็นพวกเครือยารอยสัตว์ต่างๆประมาณนี้ครับผม ธรรมชาติครับผม บรรยากาศ เดินร่มเย็นจะมีดงมาเรื่อยฮะเป็นป่าดงครับผมจะลงเขกน้ำลงน้ำเขกข้างล่างนะเส้นทาง มาตอนนี้ก็ก่อนนะ โอ้เหนื่อย เอฟ ซี เหนื่อยมาก คณะไปหมดละทีมงานอยู่ข้างหน้าละ